ที่สนามสมบูรณ์เชียงใหม่ 700 ปีครับท่านผู้ชม M150 แชมเปี้ยนชิพนัดที่ 5 ของฤดูกาลนะครับเชียงใหม่ FC เปิดบ้านเจอกับ TRAT FC นะครับช้างขาวเจ้าเก่าครับ วันนี้ 11 คนแรกของเชียงใหม่มีฮริสติยาน คิรอฟสกี้เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับไกรเกียรติ คูณธนทรัพย์ลงคุมเกมแดนกลางคู่กับริศักกานูครับ มาดูครับว่าพยัคฆ์ล้านนาเล่นในบ้านเป็นเกมที่ 2 ในฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างยิ่งครับเจ้าบ้าน โอกาสของคริสติยาน คิรอฟสกี้เลยครับมงลูกนี้แต่ว่าโด่งข้ามคานไปนะครับยังไม่ตรงกรอบ จังหวะทักทายของตราดครับโอ้โหเกือบได้เหมือนกันนะครับลูกนี้ชุติพันธ์นบนอกนะครับเข้ามามงลูกนี้มากฤษณะกลั่นกินครับปัดไว้ได้ จากนั้นครับท่านผู้ชมคริสติยาน คิรอฟสกี้มงลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับ1-0ครับโอ้โหประตูที่เชียงใหม่ต้องการมาแล้วนะครับครึ่งทางของครึ่งแรกนะครับเป็นประตูปลดล็อกของคริสติยาน คิรอฟสกี้ด้วยเลยครับ โอ้โหดูฮะมาเล็กเยาวหาบโยนเข้าไปครับแล้วโฉบโมงนี่เรียบร้อยเลยครับโล่งๆครับ 1-0 ครับ ว้า ชูหัวใจให้ครอบครัวนะครับวันนี้ภรรยาแล้วก็ลูกๆเลยครับมาชมเกมด้วยนะครับศูนย์หน้าชาวเมซิโดเนีย โอกาสของตราดก็มีเหมือนกันนะครับลูกนี้แต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบนะครับโด่งข้ามคานไปนะครับเชียงใหม่บุกเพลินไม่ได้แล้วครับโดนสวนกลับ และในจังหวะนี้ครับเติมเหยาหลุดมาแล้วเนี่ยครับหลบไม่ผ่านนะครับโอ้โหธีรวัฒน์นะออกมาบล็อกไว้ได้แล้วครับ มาจบครึ่งแรกครับเชียงใหม่ยังนำแบบเสียวๆครับ1-0ครับ ดูกันต่อในครึ่งหลังครับท่านผู้ชม แม้ในวัดเพียงประโคนในตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาครับโยนลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-0ครับคริสติยาน คีรอฟสกี้นะครับนาทีที่58ลูกนี้สำคัญนะฮะเพราะทำให้เชียงใหม่นั้นเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับในครึ่งหลัง ซูเปอร์แมนนะครับเปลี่ยนตัวลงมาแล้วมีส่วนครับโยนให้คริสติยานพุ่งโหม่งเข้าไปครับ2ลูกมาจากศีรษะล้วนๆเลยครับตอนนี้มา เอาแล้วครับเชียงใหม่เล่นง่ายขึ้นนะครับจากนี้ไป และในจังหวะนี้ครับคล้ายกับลูกเมื่อกี้เลยแต่เปลี่ยนเป็นยิงด้วยเท้าครับโอแมนอภิวัตคนเดิมเปิดเข้ามานะครับ ว่าคริสติยาน คีรอฟสกี้เลยครับเป็นแฮตทริกของเจ้าตัวดูครับ ยิงไปติดผู้รักษาประตูก่อนที่จะซ้ำเข้าไปโล่งๆเลยครับลูกนี้โอ้โห 3-0 ครับคริสติยาน คีรอฟสกี้ เหมาคนเดียวเลยครับวันนี้อัดอั้นนะครับ <laughs> ฟรีคิกของตราดครับเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยครับมาเป็นชุติพันธ์นบนอบคนเดิมที่ ได้มงกับในครึ่งแรกครับแต่ลูกนี้ไม่ได้ และในลูกนี้ครับ4-0ครับคริสเตียนคีรอฟสกี้ครับโอ้โหนาที76มงทั้งนั้นเลยครับว่า โอ้โหดูครับบรูโน่เปิดเข้ามาเลยครับแล้วดูครับ แนวรับของตราดออกมาแล้วไม่เข้าใจกันด้วยเลยครับด้านของธีรวัฒน์นายทวารของ TRAT FC นะครับออกมาแล้วไม่ได้บอลครับ 4-0 พูลสวัสดิ์ ฟรีคิกลูกนี้มากฤษณะกลั่นกลิ่นนะได้ออกแรงเซฟบ้าง ยังเหนียวอยู่ครับเจ้าบอลครับว่า ยังตีแค่แตกไม่ได้ครับตราด ดูลีลาของบรูโน่ครับ ไหลเข้ามาสารัตปองสุวรรณตัวสำรองครับยิงลูกนี้ไปติดวางขาผู้รักษาประตูครับ ยังไม่ได้ครับแบ็กซ้ายทีมชาติไทยชุดU23 สวนกลับกับบรูโน่วางยาวมาแล้วเป็นทางด้านของอภิวัฒน์เพ็งประโคนครับยิงชนเสาแต่ว่าเข้าทางคริสเตียนคีรอฟสกี้ครับโอ้โหดูฮะมาแถมให้ช่วงทดเจ็บ5-0ครับ ดูบรูโน่วางลูกนี้ดูครับอภิวัฒน์เพ็งประโคนฉีกไปที่ว่างนะฮะ แล้วไป เช็ดเสาแต่ไม่เข้าฮะมากระเด้งเข้าทางปืนของคริสเตียนครับเรียบร้อยครับไม่พลาด 5-0 พูลสวัสดิ์ครับวันนี้เหมาคนเดียวเลยครับคริสเตียนคีรอฟสกี้มาจากศีรษะ3ลูกแล้วก็ยิงด้วยเท้าอีก2ลูกนะครับโอ้โหขึ้นนำเป็นดาวซันโวของทีมไปแล้วครับตอนนี้ หมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ FC เปิดบ้านถล่ม TRAT FC ไปแบบอัดอั้นเลยนะฮะระบายครับวันนี้5-0ครับ